กิตติเดชรับ 1,000 บาทคืนต้อง
มุมแดงนี่ก็ถือว่า วันนี้มาผม เขาเรียกผมทรงอะไรนะโมฮอคบ่ ผมชี้ เอา3 ยกพอครับไม่มีทุน กิตติเดช ป.วังหินครับ
จะเป็นการทำหน้าที่เพื่อสร้าง ประสบการณ์เติมแคลเซียมครับ
ส่วนมุมน้ำเงินนี่จากนนแย้ครับ ทีมงานช่างตีเหล็ก ทางฝั่งเมืองศรีสะเกษครับ มีเสียตีเล็กให้การสนับสนุนครับ เอา3 ยกพอนะครับ โอ้ ดูเสื้อยันของไอ้เจ้ากิตติเดชครับ คู่ต่อไปจ่อเลยครับ เพชรอุ๋งอิงกับเพชรตั้งหลักนะครับเป็นมวยหญิงลำดับที่6ครับ แล้วก็คู่ที่8ก็จะเป็น คู่หญิงอีกคู่หนึ่งนะครับทางด้านของเพชรจ้ากับยานิสา คู่9ก็จะเป็นเดชกาฟิลกับ เดชกาฟิลกับ เพชรณเดชนะครับ คู่10ซุปเปอร์บอลกับโดโด้11ก็จะเป็น เพชรพกากับขุนไกรครับ12จะเป็นมวยใหญ่เลยนะครับ ทางด้านของมงคลทรัพย์กับรถด่วน13นี่จะเป็นประทัดเล็กกับสองรอง14ฟ้าวันใหม่กับเชิดมงคลนะครับ15วิลินยากับเพชรขวัญใจครับเอาตามที่โปรโมเตอร์แจ้งมาเลยครับ16จะเป็นฮ่องเต้กับยอดวันชัยครับ
สัญญาณให้ก็เอาเลยครับ นี่เป็นการทำหน้าที่ของกิตติเดช ป.วังหินครับ ต้อนรับผู้มาเยือนจากอำเภอเมืองศรีสะเกษปั้นมงคล ส.สุนทร นี่รูปร่างหุ่นทรง น่ารักทั้งคู่ครับ สามยกแห่เดินหน้าเดินเร็ว เดินนะครับทางด้านกิตติเดช ป.วังหินเจ้าบ้าน สกัดด้วยขวามาเหมือนกันอุ้ยมีปักศอกขวามากิตติเดช สกัดขวาครับเอาแต่เดินเร็วเดินช้าครับ เอา สามยก1 2 3ครับอัดมา คล้องมามีศอกซ้ายเติมเสียบ โอ้นี่ รอเสียบรอสวนเหมือนกันครับ ทางด้านปั้นมงคล อุ้ยมีหุกขวาลำตัว นี่ปักศอกขวาหมัดขวาโอ้มาเป็นชุดครับ1 2 3 4พร้อม หมัดซ้ายขวา ขวาสกัด โอ้นี่จะคว้ายังคว้าไม่ถึงยังคว้าไม่ติดครับ กิตติเดช ป.วังหิน นี่ไอ้เจ้าน้ำเงินปั้นมงคลนี่เอียงคอโลเลยครับ ดูแล้วเหมือนลมสารคอยสอนปฏิกุลมาก่อนสิบคอยเอียงทิ้งจังหวะลิเทครับเอาสามยกลูกสามยกเร็วเร็ว ขวามา นี่ขวา คอง กดมากิตติเดช อุ้ยนี่ปักศอกขวาครับ สกัดซ้ายมาทางด้านปั้นมงคลกิตติเดชตีขวามา เสียบซ้ายเติมอีกทีหนึ่งอ้าวแยกกันลูกแยกก่อนแยกก่อน อ้าวนี่มีแข้งขวาโอ้ยจังหวะเตะครับโมเมนตัมตัดจบยกที่หนึ่งครับ
ครับ คู่ต่อไปก็จะเป็น หลังจากนั้นก็จะเป็นเพชรจ้ากับยานิสาคู่8คู่9เหมือนเดิมนะครับ เดชกาฟิลเพชรณเดช ไอกับเชิดมงคลนะครับ17วิลินยาเพชรขวัญใจนะครับ แล้วก็18อ้าว18นี่เดี๋ยวค่อยดูกันแป๊บหนึ่งนะครับบนเวทีครับ
มายกที่สองครับ กิตติเดช ป.วังหินมุมแดง น้ำเงินปั้นมงคล ส.สุนทร นี่อำเภอเมืองครับน้ำเงิน แดงนี่เจ้าบ้านวังหินแม่สกัดด้วยขวา ปั้นมงคลไม่พยายามเดินเร็วขวาแล้วครับ โอ้ยนี่เตะขวาเติมขวาอีกทีหนึ่ง เสียบขวามา ขวาทีหนึ่ง เตะขวาล่างเติมกิตติเดช ยกที่สองเอาแม่นี่ยับมาแล้วยับมาแล้ว โอ้ยนี่แน่ ทีมงาน FC ทีมเชียร์ทีมป.วังหินบอกว่ายกสอง เร็วเร็วแม่พยายามสกัดด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับปั้นมงคล นี่ปักศอก1-2ครับจังหวะเตะขวาขวาทีนึงปัก1-2ตีขวามาทีนึงเสียบซ้าย เสียบขวาเสียบขวาคืน ปักศอกขวากิตติเดช ปั้นมงคลเตะขวาสกัดมากิตติเดชเติมขวาปั้นมงคลแข้งขวา ศอกขวาเหมือนกัน ต้องสู้แล้วครับจังหวะนี้ทีมงานกิตติเดชตีขวาเติมไปทีหนึ่ง ยังมีเวลาอีกยกหนึ่งลงอีกยกหนึ่งครับ
เดี๋ยวให้ ทีมงานอาจารย์สมควร ยกสุดท้ายครับ
ท่าน
แดง
จำรัดหงทองบอกว่าจะรอผมกลับพร้อมกันมวยไม่เยอะหรอกพี่30 คู่
ยกสุดท้ายครับ ประเภทเสริมแคลเซียมครับ แดงนี่จากวังหินครับกิติเดชต้องเหมือนที่จากนนแย้ครับ เอาโอ้ดูกันล็อกครับโอ้ ไอ้เจ้ากิติเดชครับไอ้เสือยิ้มยากครับ เอา ได้มาแข้งหนึ่งครับเอาสองแข้ง แดงกิติเดชครับ เอาน้ำเงินนี่จากนนแย้ครับ ทางด้านของปั้นมงคลครับ ใหญ่ได้ใหญ่นะ ยอดเหล็กเงิน ยอดเหล็กเงินให้มาดูตัวด้วยครับยอดเหล็กเงินครับ ยอดเหล็กเงินให้มาดูตัวด้วยครับ ไปที่ไอ้เจ้า กิติเดชครับเป็นฝ่ายคว้าชัยครับมุมแดงครับแล้วก็เดินทางมา